โอ้ยกอกกันเฮ็ดซุยรวยอยู่คืออั่นนอไหวนอนนอค่าเพิ่นก็ได้ปลาคอกับปลาดุกเฮาสิได้กินมื้อนี้
นั่นเด้
โอ้ยแกงใส่เส้นร่อน
แม่น
ยังเจ้าลงมามันต้องเป็นปิดพุ่นจังสิแม่นผู้สายผักนี่โอ้ยข้อยเห็นผักแม่น้อยก็ซะมาอยากนำแท้บัดนี้
กระดูกมันออก ตำใส่กันหอมแมงดาครับพี่น้องป่นกบใส่แมงดาใส่บักพริกดิบนี่หอมผักเอา ผักอีตูลงไปจ้ะ ผักอีตูลงไป ตูใส่สามเลย
สวัสดีครับ สวัสดีตอน ช่วงสีเช้าๆบรรยากาศบ้านเฮาก็ยังอึมครึมอยู่คือเก่าฝนก็ตกมาพอเขาบ่ไต เขตทางอื่นก็ว่าฝนตกดีเด้บ้านใกล้ๆกันนี่ก็ยังตกอยู่แต่ว่าบ้านหน้อยมันเป็นไดบูบ่มาปีนี้พี่น้องเอ้ย ฝนยังเพิ่นทันทองทันเที่ยวอยู่ ขี้ฟ้าก็อึมครึมอยู่นี่บรรยากาศบ้านเฮา นี่ก็ห้ามอยู่6 โมงกว่าไปหา7 โมง บรรยากาศมื้อนี้ต่างอยู่เด้คือสิฝนตกดินพายุเข้าซะบ่เพราะว่า มื้อวานพอยังรุ่นก็มีตู้ก็พากันมา เฮ็ดไว้ไต่แมงครับ ไต่ไฟล่อแมง ก็พอรุ่นมาถอนไว้แต่เช้าพุ่นละทีหนึงเพราะว่าเป็นหยังย่านไก่มากิน ก็เลยได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งว่า ได้แหน่บ่มันก็สิเริ่มไต่ครับโดนแล้วบ่ได้ไต่ โดนแล้วบ่ได้ไต่ก็เลย ว่าไต่ลองเบิ่งนะได้ยินทีมงานแม่เรียบว่าเพิ่นนั่น ไต่ไฟอัน ไต่ไฟล่อแมงแล้วเขาเจ้าเอาอันล่อเสียงกีซ้อนแหมมาก็เลยมื้อวานมันค่ำ โพดก็เลยบ่ทันได้ลองเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ลองก็พอได้สิได้ขัวได้แจ่วอยู่
จ้าหวัดดีจ้านี่แมงดาหน่อยตัวหนึ่งแมงดาผู ตัวผู้
นี่ตัวทึกตัวหนึ่งอยู่ หอมๆอยู่ดิ ก็สิได้แหน่อยู่ดอก มีตูด มีหลายอันหลายแมงอยู่ดิ แนวมันมาเนาะจักสิแมงหยังแหน่ เพราะว่าทีมงานเพิ่นว่าอั่น ลางหม้องลางบ่อนเพิ่นก็ว่าใช้เสียง กีซ้อนว่าซั่นล้อกีซ้อนใช้เสียงล้อ วัยรุ่นมาเก็บไว้แต่เช้า เพราะว่าไก่มันสิมากินก่อน เก็บกินก่อน ได้หลายเติบอยู่นี่ไต่ทีแรก หมดไปไหมตัว
มาแล้ว
นี่สิได้กลัวแล้วละ บางคนก็สิทอดเนาะ บางคนก็สิทอดบางคนก็สิไปคั่วใส่เกียร์สีอ้อยๆส่วนกินนี่ยังตัวนี้ เพิ่งกีซ้อนเทิงแม่ง เหลี่ยม
อัน
ไป
กะละมังห่างๆอันมาห่อนออกอีกนะ
ได้แม่งอัน แม่งอันหยังก็แม่งอันดาน้อยตัวหนึงที่ดอกแม่งดาถึกพอดีเจียวหอมๆเดี๋ยวสิไปป่นไปเจียวกันคักปานนี้
พี่น้องได้เทิงแมงอันอีนู่นเหลี่ยม แมงจีเต่าแมงจีซ้อน
หลายแม่งอยู่ดอกไป นี่พี่น้องปลาดุกสองโอ้ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกใหญ่นี่พอยังรุ่นยามจันได้ เมื่อวาน อันนี้น้องไผ่ก็ได้มาตีเพิ่นออกมาตีเบ็ด ล่อปลาคอเพิ่นได้ปลาคอพ่อเมื่อมตัวหนึ่ง เอามาให้ ลุงให้ป้าว่าไปถ่ายเฮ็ดกินมันนะ เดี๋ยวจังได้ก็สิคั่วไปก่อนเสียได้กินก็จังพุ่นละรอแม่น้องไอ้พุ่นละเฮ็ดสู้กินมื้อนี้ หอดหน้าน้อยแล้วครับสวนดินผาล่ำครับนี่ บางแม่เรียบมาเพิ่นผ่านมาโอ้นี่ตัวสวนดินผาล่ำบ่อนแม่น้องไอ้มา อยู่ดีๆว่าซั่นเพิ่นว่า กล้วยกับแม่นแมลงมาเตรียมแรงหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งหั่นนี่ แม่ตู่กับแม่น้องไอ้กำลังกุกกักกุกกักอยู่แม่ตู่ กำลังดังไฟคนดังประจำช่องเพิ่นว่า
ดังอันไฟเฮ็ดแนวกินนั่นแหล้ว
ปลาก็คั่วมาเรียบร้อย
เดี๋ยว
มีแนวสมทบอย่างแน่เนาะแม่น้องไอ้ว่า ข้างหม้อ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า นี่แม่ไอ้สิป่นกบ แกงปลาใส่อัน เส้นล่อนพี่น้อง
โอ้ พอดีต่อกัน
ป่นกบกับแกงปลามื้อนี้ เดี๋ยว
มีผักหน้าๆชนิด โอ้ยอดบือมาใส่อีก ในบ้าน
เอาแต่ในบ้านเมื่อ
ค่ะ
ข่าอยู่นี่เดี๋ยวแม่ไอ้สิปอกข่า เอากบลงหม้อ
ป่นกบ โอ้คนกลุ่มเมียกเลยไม่ตัว
กบย่าง
ป่นกบย่างก็แซ่บอยู่ดิ
แม่นหอมเด้ป่นกบย่าง
ที่หาตัวนี่ก็ปานใด คน แต่มันหน่อยใส่น้ำใส่ไหล
แต่ว่า
น้ำปลาแดกที่ปุ๊บปุ๊บจังหน่อยก็ไข่ตัว
นี่ก็มีประโยชน์
เฮ็ดหยังล่ะ
ใส่ไฟ
ห่วย
เป็นฟืนได้นี่
ว่าสิกินแขว
เป็น
<laughs> เว้ย
เป็นฟืนได้
โอ้ยบ่โคนบ่คนหัวยิ้มปุ้ยเลยมันหัวหล่อมีตู้เลยว่ะ แล้วแต่เฮาสารพัดละมีตู้คือแพ้ไอ้โป้ล่ะ สารพัดนั่นคือกัน เอ้า
น้ำปลาแดกหยอดจังไหม เฮ็ดใส่กันจนได้กินเร็ว
เพราะว่าน้ำมันสิหน่อยเด้อจังได๋ น้ำตื้มไปนิดหน่อยก็ได้
บ่หน่อยดอก
เด้ ปาน หอมน้ำปลาแดกห่วยๆตัว นั่นได้ยินเสียง เตรียมท่าแต่สิไปหาหนูหาในได้แต่เพิ่นนี่ก็ได้ สองสามพี่น้องแน่บ่ไปบ่ไปบ่ไปโคนก็มาเลยโคนโคนก็มาเลยโคนโคนโคนก็มาก็มาหยุดหยุด มามามา
มาเข้าไป
มาบักลาเข้ามา มามากลับมากลับมาโคน กาแฟว่าไปยืนถ่ายนี่ละไปถ่ายทั้งรถไป ไปล่ะไปบ่ไปดอกบ่ต้องไปหาหนูหาในดอก
โอ้ย
ใส่ด้วยปลาตัว
เฮียน้ำพร้อมได้เอาขึ้นบ่ไหวนี่แห้งบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ คนข้างศอกของพันกา
ขึ้นบ่ไหว
ไปหา บ่มีแนวใส่
บ่ใส่เอาไปยังสี่เลย
ครับ เพิ่น บ่ได้หลายปานใดดอกเด็กจักครึ่งโลนี่ล่ะโอ
พ่อได้กินนี่ละ
้ ถือว่าได้หลายอยู่นี่
พ่อได้ไม่ใหญ่ไปวัด
ไปกินเนี่ยท่านเนี่ยเป็นของธรรมดา
เออแต่ยังกินง่ายมื้อนี้
โอ้หลายแนวอยู่เด้มาเด้อกินง่ายเหมือนกันไปซ่อมเมืองผักเศษพ่อได้กินกับปนกับเกี๊ยวกัน ได้ยังไงไม่ตัว
เอาปากกาเสียเตี้ยเตี๋ย
เมียนไป โอ้ยบักเศษพี่น้องเอ้ย
โอ้
โลกผัก
มาอยากเอาไปส่งตุ๊ตู่เขาแต่
นี่
<laughs> ก็ไปเตแหมอยู่กรุงเทพแหม
ส่งบ่ได้ ขึ้นฮอดลูกสาวติ
แม่นกินพากัน
บ่ดูบักเศษไหม
กินดีดีเต
แล้วเรา ก็พ่อได้ไปกินนี่ละ
โอ้ยตุ๊ตู่เอ้ยมากินบักกะเทศเด้อ <laughs> บักกะเทศแก่หลายแล้ว
แต่ไม่ตู่ไปหักไว้กองเต็มเตียงหน้าอยู่พี่น้องเลย อันนั้น มักไผมักมันเนาะ
ส่ำนี้ก็พอ้
เอ ยมึงดู
เอา
นี่อันเขาเอิ้นบักเกษตรน้อย
คนลางคนก็มักกินกับตำบักหุ่ง
บัก แม่นบักเกษตรน้อยนี่เป็นเฉพาะ สิกินโดยเฉพาะแต่ว่า หมู่นึงเป็นบักเกษตรใหญ่เพิ่นว่าบ่ใครกินเด้ เพิ่นว่ามันเฟียนว่าซั่นแต่ว่าหมู่นี้กินทั้งกินทั้งหอม
เอาส่ำนี้ล่ะ
รสชาติแตกต่างกันหลายอยู่
เอาค่อยๆเก็บเอาไปกินทีเล็กละน้อยเอาหลาย
เอ้ย คือฮอดอัน มันจะเว้าแล้วคือฮอดหมู่เพิ่นอยู่เมืองนอก
แม่น
เพิ่นมาเห็นบักเศษโอ้ยก็อยากห่อไปเด้เพิ่นว่า ไป
ไม่เลือกไปกินดี
สาวน้อยก็มานำไปไปเอาขึ้นไปไป ไปดังคือบ่ดังไฟถ่าแม่เนี่ย เว้ยแม่บ่อยู่ก็แล่นมานำเว้ย ไปลูกไปไป
ขึ้นก็มันขึ้นนี่
อย่าฟื้นมันนำมีตู้ไปลูกไปไป โอ้ยปอกกันเฮ็ดซุยรวยอยู่คืออั่นนอไหวนอนนอคาเพิ่นก็ได้
จ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ไงปอกมันละผักบักอือผักนั้น
ปอกแล้วบ่คือ
เก็บมาแต่ในบ้าน
ผักเติมนิน
ผักอัน
ผักขา
ขา
ใบยอดอื้อ
แต่ในบ้านอยู่ทุ่งเราบ่ปรุงมันเป็นหยังบุ
เพิ่นแม่งอันนั้นกินติ
เอ้ยแต่อัน
ปลาคอกับปลาดุกเฮาสิได้กินมื้อนี้
แกงใส่เส้นเด้
โอ้แกงใส่เซลอน
แม่น
ปาดโธ่
แกงใส่เส้นนั่นอันนี้สิผักถาดใหญ่ๆนี่
แต่เมนูเด็ดๆเลยตัวนี้ พุ่นเด้อแมงอย่าลืมขัวแมงเด้อถุงเขียวๆมันบ่แม่นธรรมดาเด้นั่น
เอาผักก่อน ขัวแมงนำ
ขัวแมงนำ
หลายอย่างเนาะ
ทั้งเห็ด โอ้
อาหารบ้านเรา
นี่ละหาอยู่ให้กินบ้านเฮานี่ พี่น้องก็สิว่าโอ้ยคือบ่เห็นวัยรุ่นไปหาใส่เบ็ดเนาะโอ้จักสิไปใส่ทางใดล่ะพี่น้องเอ้ย
น้ำบ่มี
น้ำบ่ทันมี
<laughs>
ซุมื้อนี้ไป
แห้งพี่น้องแห้ง
คลองห้วยคลองหอมก็บัดว่าเนาะ มันก็ยังบ่ทันได้นั่นปานใด ก็อยากไปอยู่เห็นเขาเจ้าไปหาใส่เบ็ดปลาลงปลาไหลเห็นเบาปุ๋ยไปก็
น้ำ
ห้อยไข่อยู่ตัวเพิ่นก็พอได้อ้อมได้ผัดเผ็ดเพิ่นของเพิ่นอยู่ เอ้าแม่นอะไรปอกผักกัน
ค่ะ
เศร้าหน้าเศร้าหลัง <laughs> มันข้าวว่านึงข้าแจงมันที่เหลือนี่มันสิไปตำข้าได้ซะตำเมียงข้าซะติ
ขาอ่อนอยู่บักอ่อนบักแก่เนาะ
ทั้งวันทั้งแก่ของธรรมดาล่ะคือคนล่ะ
อันนี้ขอเอา อันนี้ปรุงนี่ได้เป็นรุ่นเดียวกับยางไปเลยกันเอาใส่เข้ากัน
อ๋อ ให้ตู้จิ หม้อใส่ ใส่ใบบักหูด ป่นหอมๆเพิ่นว่า เก่งบ่เก่งพี่น้อง แม่นเห็นหนูซิ่งก็อดบ่ได้เด้นั่นดำๆนั่น โอ้คักคือเด้ เพราะว่าบ่ให้ไปหาทางอื่นให้อยู่นี่แล้วยังมาวนขวดจนได้เด้ อ้ายนี่ก็รอเพิ่นคือกัน ทางพุ่นแม่น้อยกำลังข้างหม้อว่าสิลวกผักพะนะ
มันลวกผัก สดๆจากสวนเฮาเอามาแม่นตัวนี้พี่น้อง
<laughs>
<laughs> โอ้ยนะ
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้
มันต้อง
จั่งซี้มันแม่นว่าติ
จั่งซี้ต้องได้
คันจั่งเจ้าลงมามันต้องเป็นปิดพู้นจั่งสิแม่น
<laughs> เอาผักไปทิ
เราลวกแต่ละอย่างก่อน
ผักนี่ลงน้ำ สุกยาก เปื่อยๆ
หมู่สายผักนี่โอ้ยข้อยเห็นผักแม่น้อยก็ซะมาอยากนำแท้เพิ่นสิว่าอยู่เดะเนาะ
น้อย ผักจากสวน
แม่น
นี่อันผักอันผงชูรสแม่น้องไอไปปลูกไว้ในบ้าน นี่แหละ ก็ได้กินแล้วได้ปลูกข้าวเดียวพี่น้อง
นี่เลี้ยวตัว
รวดเร็วว่าแต่ปลูกวืดอยู่วืดกินดอก เอาผักที่มันสุกยากลงก่อน
บอกว่าแม่นนั่น เรามักผักหยังเรากินผักหยังเราก็ปลูกผักนั่นล่ะเนาะ
แม่น มักสุผัก
ฮ้วยคือว่าจั่งซั้น
<laughs> ใกล้สิหมดเต็มเรือนแล้วน้องไอ้ว่าอย่าปลูกคักเลยเด้อแม่ อ้อมเรือนให้ก็
ตั้งไฟขึ้นจักหน่อยก็ ฝาหม้อมาปิดกันบ่นั่นก็ได้ เฮ็ดอีน้อยข่อยแข้ง อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ แม่น้องไผก็ไปเชียงคานแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดเชียงคานแล้วล่ะ วัยรุ่นก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งอินทผลัมครับหมากอินทผลัม ก็ พอกินบ่หวาน แล้วก็บ่ฝาด พอ หวานๆฝาดๆแกมกันนี่แหละครับนี่ ดกคักอยู่ ก็ล้นหลายคักคือกันบ่ได้หัวซามันดอก มันออกมาจั่งใดก็เอาซั่นล่ะห่มอาศัยห่มอาศัยเงาอาศัย ความสวยงามของสถานที่นำแหน่ประดับประดาหาเที่ยหิวมาก็พอได้กิน ก็ FC เพิ่นว่าโอ้ยข้อยอยากอยู่เด้อวัยรุ่นว่าซั่นเพิ่นว่า อัน หาเที่ยมันเป็นหน่วยหาเที่ยมันพอกินก็ส่งมาให้กินนำแหน่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า เอารอเบิ่งก่อนว่ามันสิพอกินบ่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นตาพอกินก็แม่นลวกผักนี่ล่ะ กำลังลวกอยู่
ก่อนพี่น้อง เดี๋ยว
ใกล้ได้แล้วล่ะ
เอาก่อน
โอ้ยเทิงหอมเทิงเหม็นพี่น้องเอ้ยผู้จังนึงว่า ผักขา
ผักหมิ้นบางบ้านเพิ่นเลยผักหมิ้นเห็นไหม
ผักเหม็นของอันทางเชียงคานต้น
ดอกลิ้นฟ้า ลวกใส่ไหม รุ่นโมเพราะว่ามันขม
เดี๋ยวมันจะบ่เข้า
บ่หวานคือหมู ขั่วพริกป่นกบจ้ะ ขั่วพริกขั่วหอม ไปป่นกบใส่บักพริกดิบ หอมๆ
5 ถึง 10 นาทีแล้วพี่น้องแตะขั่วอยู่นี่ ขั่
เอา
วไฟแห้งก็บ่ได้เนาะเพิ่นว่า
กินเอาแล้ว
ขั่วแมง
เออขั่วจักหน่อยแล้วบัดนี้ก็จั่งเอาอั่น
มีแมงดา รินน้ำออกติ
ตะไคร้เออแม่นตะไคร้กับ ใบหูดลงให้มันหอมหอม แม่น้องไผแกะกบแล้วแล้ว
แกะนั่นแล้วพี่น้อง
ป่น
ป่นกบ ตำเครื่องพริก หน่อยก่อน
ตำบักพริกตำหอม
เอาแม่งใส่เด้อพี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้กบแม่น้องไอ้แกะ กระดูกมันออก แต่ว่าก็บ่หมดปานใดดอก ท่านนี่เนื้อเพิ่นว่า ตำใส่กัน
แกะแมงดา
แมงดาพี่น้องแมงดากันลงเล่นไตได้ เดียวเลยเถาะใส่นั่นก็หอมดอกเป็นโตเห็นแต่นอกไส้ตำ ใส่แก้วก็เป็นโตเป็นโตดอก มาปรุงพี่น้องมื้อนี้ ชูรสลงไป น้ำปลา อันนี้จะมาข้นน้ำต้ม ปลาแดกใส่แล้ว คนพ่ออวดตัวนี่โอ้ยหอมแมงดา หอมบักพริกดิบพี่น้อง หอมแมงดาครับพี่น้อง ป่นกบใส่แมงดาใส่บักพริกดิบนี่หอมคัก ห่วยห่วย กินกับลวกผักหน่อยโอ้ยเข้ากันคัก เอาตะไคร้ขนนมาพี่น้อง ให้ตำพริกแห้งพริกสดหอมแดง เครื่องตะไคร้ลงไป แกงปลา เดือดแล้ว ปลานี่มันอะไรก็ล้างเกลือออกอย่างดีอย่างสะอาดแล้วเด้อพี่น้อง บ่คาวแล้ว ตักฟองออกจากหน่อยก่อน สิมาปรุง ปลาแดกใส่ นัวจักหน่อย น้ำปลาแดกข้นๆนี่ เห็นบ่ใส่หยังหลายก็แซ่บคือเด้พี่น้อง
เอ้ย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 ยังไงอยู่ อย่าละอย่าละอย่าละเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่เด้อ
ชูรส
ถึงแท้
เกลือจักหน่อย
ห้ามสุกไปห้อง
น้ำปลาจักหน่อยใส่แล้ว
ไอ้หน่อยสิ
ลูกโดดลงไปอีกนะ มานี่เส้นลงไป ใส่เส้น สิหมดแล้วนะ มาใส่ผักเข้า ผักอีตูลงไป ผักหอมจ้ะ หอมผักอีตูลงไป อันนี้ก็แซ่บแล้ว เสียงดังเลย สุกแล้วเด้พี่น้องบัดนี้มา ได้เวลาแล้วปรุงตัวเฮา เทใส่ซ้ำเลย แซ่บคักขนาด
เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ง่ายเฮา แกงปลาใส่เส้นร่อน ถึงปลาคอปลาดุกโอ้ว่ามีคักอยู่เด้ แต่ว่าเด็ดก็นี่อีกพี่น้องเอ้ยนี่ ป่นกบย่าง ผักสวนครัวหนึ่ง นานาชนิดนี่ผู้มักกินแมงก็ทางพี่แมง เด็ดคักบักเกษตรครับนี่ โอ้ มามาพี่น้องมากินของง่ายน้ำหมูพี่รุ่นมานี่ ฮะผู้ที่มักอันใดก็เรียกกินอันนั้นล่ะ แซ่บๆนำกันตอนเช้า ซิมึงดูมีตู่มากันใด
โอ้เขาว่าสิ คุยป่นกบนี่ล่ะเป็นตาแซ่บ
ได้กินแล้วก็จ้องไว้น้ำพี่น้อง แน่นี่แน่ซอยกัน เป็นไงครับ นัวบ่
แซ่บ
ฮะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มามามา อัน จำป่นกบน้ำหมูพี่รุ่น มาแกงเส้น
ป่นกบใส่แมงดา หอมหอม
มาเด้อน้องนิชา
มันว่า ใครอยู่เป็น ยังบุญอยู่ได้
กับอาเล็ก โทรมาถามข่าวถามข่าว
แมงดาตัวหนึ่ง
มากินข้าวเด้อมื้อนี้ กินป่นกบเป็นบ่น้อ พี่น้องแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนล่ะจ้ะมาเด้อกินอาหารบ้านเฮา
นัวดีอยู่
แม่เรียก โทรมาหาอยู่มื้อเช้า
เอ้
<laughs> มาสั่งปลาแดกน้ำอีกน้ำแซ่บนะ
มาเด้อแม่เรียบ
ไม่เรียบอ่ะ
มาเด้อจ้ะแม่เรียก <laughs> มาหาก็ดีใจเด้ กินฮอดอยู่
เอา ผู้ใดมาหากลับไปก็ขึ้นฮอดยาวยาว
กินฮอดเด้อพี่น้อง <laughs> พี่น้องเนาะ
ขึ้นฮอด
ไปเนาะก็คิดฮอด มาหากันก็คือพี่คือน้อง ยังเคยรู้จักกัน <laughs> โดนคือว่านะ
เพิ่นรู้จักเฮาแต่เฮาก็บ่ทันรู้จักเพิ่นเนาะ ยามเพิ่นมาเพิ่นก็โอ้ยเพิ่นว่า ห่าเที่ยยาม FC มาก็พี่น้องมาจั่งซี้ก็ ห่าเที่ยต้อนรับบ่ทั่วบ่ถึงหรือว่าขาดตกบกพร่องอันใดก็ต้อง ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ คำเว้าคำจาเว้ยบัดห่าเว้าอยู่ในคลิปคือเว้าม่วนดีแท้เพิ่นมาฮอดคือมันสโลซิเลอยู่ว่าซั่น อันนี้คือ
ก็ดีใจเนาะตื่นเต้นพี่น้องมามันก็ตื่นเต้นมันจัก
แม่น ตื่นเต้น
นั่นแต่ว่าสิเฮ็ดหยังให้กิน สิถูกปากเพิ่นบ่
แม่น
<laughs> เฮาก็แซ่บเฮาเนาะ
มันกบย่างแซ่บ
อืม
หอม กับผัก หลายๆในสวนนี่
ได้ปลาดุกใหญ่คือฮอดร้านยาวๆเลยพี่น้อง มื้อนั้นเบิ่งมันวัยรุ่นเบิ่งน้องมะลิเบิ่งหลานกินข้าวกับปิ้งปลาดุก
เป็นอิหยังก็
กับแกงตอ กับขัวตอตาน้อยเพิ่นเฮ็ดสู่กิน
ตื่นเต้นก่อนเพิ่นก็ลุกขึ้นเต้น
ตื่น <laughs> โอ้ยเนาะหลานก็ได้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นลุกเล่งตั้ง
ตื่นเต้น คนตั้งตกโต๊ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นเพิ่นว่า เพิ่นก็ต้องเต้น กับนอกค่าก็แซ่บ
โอ้หลายครับ เด้อขัวเมี่ยงเดียว
แม่เราไปวัด พี่น้องเออ นั่งไปวัดแล้วก็ ทั้งมือเพิ่นก็กินน้ำเพิ่นอยู่วัดนำ ทั้งมือก็กลับมากินบ้าน กินน้ำหมู่พวกเพิ่นอยู่วัดเนาะ ก็ได้มีผู้เว้านำกัน ผู้นั้นผู้นี้เว้า เศษหลวงพ่อใหญ่จ้ะ สิได้บ่เหงาผู้เฒ่า ไปพ้อกัน
หลายคนกินข้าวแซ่บเนาะ
<laughs> ไปพ้อกันอยู่วัดเนาะ นั่นเดียวเว้าผู้นี้เว้า ผู้เฒ่ารุ่นเดียวกันมันก็ได้เว้ากัน อยู่แต่กับลูกก็บ่ รู้เรื่อง
พอแต่หน้าเดิมๆเลยว่าติ
เอาเบิ่งเนาะได้เว้า คลายเครียดคลาย บ่ได้เหงา มื้อนี้ก็มากินป่นกบ แกงอันร่อนใส่ปลาดุกพี่น้องขัวแมงพร้อม แซ่บๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อจ้าอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับ
จ้า